เดี๋ยวไปไลฟ์ของเราเด้อ
นั่งสบายแท้นะครับ
ไปเอาสอยดาว
นะครับร่วมบริจาคนะครับ
ดีนะ
เดี๋ยวสิไปแพ้สอยดาวเล่าอยู่
จ้าไปแพ้แล้วกันละ
เออ
เว้ากันแล้วค่ะกันเลยว่าจะไปหาพระผู้สมดีนะ
อืม
เลยไปพร้อมกันนะเฮาว่าจะ
สำหรับวันนี้ก็เป็นมือสำคัญนะครับ เป็นมือเฮาที่เฮาจะได้ร่วมกันนะครับทำบุญ
อย่างนั้นแล้วคุณแม่
นะครับหลายท่านนะครับ ได้ประสงค์นะครับจึงจะเป็นประเพณีปฏิบัตินะครับตักบาตร
ท่านได้แล้วได้ร้อยร้อยสิบ
ลูกนิมิต ลูกนิมิตอ๋อ
ของรายชื่อที่เพิ่นจองแล้ว
เอาขอพยาบาลไว้กันเอาว่างผมเลย
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
เออ
สองพันบาท
ตักบาตรเทโวตักบาตรเทโว ให้ลูกไปลูกกับหลานเบิ้ง เนี่ยปุ่นก็นุ่งเสียงามนี่วะ
คนใดสุดงามสุดเล่าสาวเล่า
สาธุ หาเก้าอี้นั่งนะแม่
นั่งสูงนั่งสูงอาจารย์นั่งเนี่ย
ฮะ เออนั่งเก้าอี้นะ สาธุสาธุ สาธุ พอดีเก้าอี้หน่อยพอดีคุณแม่ เออ เก้าอี้หลายๆทั้งผม ให้ลูกไปเถอะแฟนๆเบิ่ง
จ้าแล้วจ้าจ้า
ดูจ้า
โอ้ยน้อยเห็นงามเนี่ยนะจ้า
จ้า จ้า จ๊ะเอ๋
จ้าจ้าสวยโอ้ยแงกหนาใส่ในไม่ก็แงกหนา
สาธุ เออนั่งเก้าอี้ละแม่นั่งเก้าอี้ละ
ไว้ทาคนวันคือดอกเรื่องหัวเข่าบ่ดี
เออ
เบาหวาน
นั่งเก้าอี้ละ
แล้ววันคนในร่างกายดอก
เออ ป๊าดแหล่เป็นเช้าแล้ว คือบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าได้แม่นี่แม่ <laughs> ออกกล้องได้แม่เนาะ โอ้ย
คือกันก็แม่ตอบไม่ว่า
<laughs> อ้าวสาธุ ดูครับ โอ้ยคือแจ่มแดงอ่องตองเลยเนาะมัน <laughs>
สำหรับสุภาพในการที่ทางครอบครัวของพ่อหลวงนะครับแม่สมบัตินะครับดอกห้อง นะครับเป็นไป นะครับมา เส้นทางพาไฟไป นะครับนะครับในว่างมีกา พอท่านได้อ่านนะครับให้ครับคนพี่น้องเข้า
ไว้แต่เบิ่งโดนๆ <laughs> ไอ้ที่สิมาเมื่อใดก็แม่
นะครับ
วันที่สอง
ได้ร่วมนะครับ
ที่สอง
จ้ะ
เมื่อรับฟังนะครับแทนที่ของคน
กฐินล่ะ
พอดีเฮาเนาะเออ
พี่น้องเข้า
เออ
ซึ่งผู้ที่จับจองนะครับเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตนะครับลูกละห้าร้อยต่อมากับที่ทางครอบครัวของพ่อทวีพัฒน์ นะครับพ่อพ่อนาพ่อเอาโห
สาธุ <laughs>
นะครับที่เป็นไปถวายเป็นเงินสดด้วยกันนะครับหนึ่งลูกนะครับก็ห้าร้อยบาท ครอบครัวของ
สาธุ
พ่อคำคุณค่าแก่นะครับเป็นรวม